สวัสดีครับ มา เดินตลาดเบ๋นถั่นกันอีกสักคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูสาวๆในตลาดเบ๋นถั่นกัน นี่ ทีมของลุงตุ้มเข้าไปล่วงหน้าแล้ว ตรงฝั่งรอบนอกกันนะครับ จะเป็นตลาดสดขายพวก อาหารสดนู่นนะครับ อยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดูในตลาดกัน ว่าเขาไปซื้ออะไรกันในตลาด เบ๋นถั่นครับ ใครๆที่มาเวียดนามมาโฮจิมินห์ จะพลาดไม่ได้ที่จะเดินตลาดนี้
Can I help you, sir? What are you looking for? Come inside and see, please.
แก
Keychain.
นี่ฮะบรรดาลุงลุงเดินอยู่นำหน้าน้องไหมเดินตามหลัง ตรงกลางเป็นอาหารนะพี่หนุ่ม เอาอีกไหมอ่ะ อิ่มยังอ่ะ คนขายเยอะแยะนะครับ
ฮัลโหลซื้อกาแฟไหม
ฮะกาแฟอยู่ข้างใน กาแฟอยู่ข้างในไอ้ร้านพวกนี้ก็ขาย เนี่ยขายของที่ระลึก ผู้คนเยอะนะครับโน่นครับตรงนู้น นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเลย เฮ้ยพี่หนุ่ม ไหนพี่หนุ่มไปไหน
โน่นนะ
พี่หนุ่มเนี่ยร้านกาแฟ ซื้อได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ย หรือจะไปซื้อไอ้ข้างนอกเราดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เนี่ยปิงใช่ ปิง มันต้องทำเป็นด้วยนะเว้ย
โอ้ยนี่เขาขายทุเรียนกัน ผลไม้ ครับ เฮ้ยตกลงดูเรียนหรือจะดูแม่ค้า
ดูแม่ค้า
ดูแม่ค้าใช่ไหม ที่นี่เขา จะแอบมาดูหน้าอกแม่ค้ากันนะครับ ก็คือแม่ค้าจะสวยนะฮะแล้วก็เขาจะนั่งเก้าอี้ต่ำๆอย่างเงี้ย นะนักท่องเที่ยวก็แอบมอง ลุงตุ้มผ่านเวลานั้นมาแล้วสมัยก่อนมาแอบมองประจำ แต่เดี๋ยวนี้ หมดยุคแล้วครับ คนเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ นะครับเขาก็ขายของฝากของที่ระลึกแล้วก็พวกขนมขบเคี้ยว เป็นของพื้นเมืองของเวียดนาม
ซื้ออะไรไหมพี่
ครับ เอ้าพูดไทย พูดไทยได้อีก
นิดหน่อยนะคะ
นี่พี่หนุ่มไอ้แก้วชงกาแฟเนี่ยเห็นไหมที่มันหยดหยดอ่ะ
Cái chỗ nó bán quần áo chỗ nào ra quên rồi. Quần áo trên này này. Dưới này hả?
เนี่ยกาแฟที่เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหยดได้
กาแฟที่มัน
กาแฟ เวียดนามเทน้ำร้อนใส่แล้วก็หยดเหมือนกาแฟ drip บ้านเรา drip อ่ะนะ
Việt Nam Coffee.
เวียดนาม coffee
Dạ.
How much?
Dạ, cái đó 280 chú ạ, hai lượt.
ฮะ
280 ngàn. Ngàn này 280. 280 grand.
อ๋อโอเค ไม่รู้อ่ะ <laughs> ฟังไม่ออก นะฮะ เยอะ
Ý là bạn nói bên này bạn không có nghĩ là em bớt 280.
ไปเดินดูเรื่อยๆ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่บางคนก็พูดภาษาไทยได้ อาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเข้ามา ช้อปปิ้งที่นี่ เยอะ ไอ้เจ้าไหมไปไหนเจ้าไหมหายเหรอ เออช่างมันเถอะไม่หลงหรอก ผมอยู่นี่ ลุงคิดว่าไหมหลงไปซะละ
ไม่หลงค่ะหนูก็เดินไปเรื่อยๆ
เฮ้ยไหมเมื่อกี้เนี่ยกาแฟ drip อะสนใจไหม เป็นกาแฟ drip เอาไปชงกินเอาไปชงกินที่ ไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
ทำไมเขามีของปลอมเลย
เออ
Sarawak buku
นักท่องเที่ยวคนจีนก็มี เยอะ ฝรั่งเยอะฝรั่งเยอะ ฝรั่งชอบเวียดนาม เพราะว่า นอกจากเมืองไทยแล้วเขาก็ชอบเวียดนามนี่แหละ เอาไปไหนต่อ นะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาเป็นกลุ่มๆและทัวร์ก็พามา ดูร้านขายเสื้อผ้านะครับตรงนี้จะเป็นชุดเอาใหญ่ เราเห็นกันในละครหรือว่าทีวีนะครับเป็นชุดเอาใหญ่ชุดประจำชาติของเวียดนาม ก็เป็นเสื้อยาวๆแล้วก็กางเกงแพร ทั้งชุดเขาแต่งแล้วจะสวยเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเข้ามาใน เวียดนามเนี่ยเราจะเห็น นักเรียนก็แต่งชุดเอาใหญ่ไปโรงเรียนกันแล้วก็ พนักงานที่อยู่ออฟฟิศก็จะใส่ชุดเอาใหญ่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเพราะว่าวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงของโลกมันเปลี่ยนไปนะครับก็แต่งตัวเป็นสากลมากขึ้น นะฮะเนี่ยขายชุดเอาใหญ่ส่วนใหญ่ชุดเอาใหญ่เป็นชุดที่ระลึกละ แต่เราจะเห็น พนักงานสายการบินของเวียดนามเนี่ยยังใส่ชุดเอาใหญ่อยู่ อากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวมากนะครับ อยู่ในตลาดเนี่ยอึดอัดเลยล่ะ ร้อนจริงแล้วตลาดเป็นตลาดเก่านะฮะมันไม่โปร่ง
เนี่ยหนุ่มหมวกอยู่เนี่ย นี่เลยก็ดี
ซื้อหมวกไหม
นี่ไงหนุ่มก็ดูอยู่
นะฮะ อย่างที่ลุงตุ้มบอกไว้เมื่อต้นคลิปนะครับเราจะมาหาดูแม่ค้าสาวๆที่นั่งโต๊ะนะฮะ ไม่มีแล้วพี่หนุ่ม แม่ค้าสาวๆอ่ะมีแต่รุ่นนี้แล้วอ่ะ ซึ่งไม่มีเด็กรุ่นใหม่มาขายของก็พวกนี้ก็แก่ตัวเรายังแก่เลยนะ แม่ค้าสมัยก่อนเนี่ย10 กว่าปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นสวยๆกันหมด
อันนี้เอาไปตัดชุด
นะฮะเป็นวัยรุ่นแต่เดี๋ยวนี้เขาอายุเยอะขึ้นเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่มาขายของอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะไปทำออนไลน์กัน
ไอชุดนั่นน่ะเอาไปตัดอย่างเงี้ยสวย
นะเราเดินออกมา ด้านนอกของตลาด ตรงนี้จะเป็นวงเวียนนะครับวงเวียน หน้าตลาดเบ๋นถั่น ก็คือ แหล่ง มันมีหลายแยกมากครับ 5-6 แยกตรงนี้ก็จะไป แต่ละเขตนะครับวงเวียนตรงนี้ใหญ่มาก นะครับ เนี่ยนะครับ ในเมือง โฮจิมินห์ ร้านกาแฟใช่ไหม ปะฟากนู้น
ไอ้ที่เราซื้อเม็ดกาแฟนะ
ฟากนู้น ไม่รู้นะมันยังอยู่เปล่านะ แต่จำได้อยู่ฟากตลาด ตกตอนเย็นเนี่ยรถลาจะเยอะมากแต่ตอนนี้ประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงวันก็ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเดินไปดูร้านกาแฟกัน จะซื้อเป็นกาแฟเม็ดกาแฟของที่ระลึกนะครับ
นี่อะไรรสพริก
เป็นร้านขายช็อกโกแลตในเวียดนาม แล้วก็ขายกาแฟด้วย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะรสชาติดีมาก อันนี้ ตัวนี้อร่อยเขาบอกว่าเป็น best seller
เนี่ยดูดิ
ผิวเปลือกส้มใช่
ไม่ลูก
เอาปะล่ะเอาไหม
พอไหมอันเดียว
เป็นไอ้เฮ้ยอันนี้เป็นอะไรใหม่ช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าเป็นรสไอ้นี่เปลือกส้มมันจะมีความแบบ พอกินเข้าไปรสชาติมันจะมีความเปลือกส้มนิด
โอ้โหสรรหาของกินอย่างเลยนะพวกมึง
ๆ
พ่อเตรียมขายบ้านขายช่องมาซื้อก็ช็อกโกแลตให้น้องไหมกินละ
ไม่ของฝากของฝาก
เอาที่
And this the mix.
Yeah, it's with 10 different level inside.
เออเนี่ยซื้อไปฝากเขา
Or you can choose yellow you want.
อ๋อ
อ๋อ so อ๋อลุงชอบมันอย่างนี้
คนเวียดนามเนี่ย
Yeah.
อ๋อ
วัยรุ่นส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้ เขาเป็นคนที่กล้าพูดนะครับ
10 อันใส่
พ่อเราเอาแบบ10 อันดีกว่า
เด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร หรือว่าอะไรเนี่ย สามารถพูดภาษาอังกฤษได้หมดแทบทุกคนเลย
เผื่อพ่อชุดนึงด้วยนะ
ได้เลยงั้นมาเอาสองชุดนะ
เออ
ลุงชอบกี่ชุดนะพ่อไปแลกกันพ่อไปไหนดิ
ไม่ไม่เขารับบัตรเดี๋ยวแปะเอา
โอเคโอเค
เฮ้ยเรามีแล้ว
So you can
แอมเอ้ย
you can close.
แอมเอ้ย
Hey, can I try this one? Is it chili?
Yeah, it's spicy.
A little like.
Let me try.
เขาก็เลือกกันไป
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดค่ะมีความแบบนิดนึง
แต่ว่า
ถูกใจเลยใช่ไหม
อร่อย
เราต้องไปแลกเงินไหม
ไม่ต้องค่ะรูดบัตรได้
โอเค
เรามีธนาคาร currency
ไม่ต้องเลือกอะเราใช้วิธีสุ่มเนี่ย
ไม่เอาเราจะเลือก
มัน challenge กว่านะ
So can I mix?
Yeah.
อืม
ไม่มี ginger.
นี่ฮะตลาดแตกครับ เริ่มซื้อแล้วครับ ถูกใจ
ขิง
ช็อกโกแลตผสมขิงเหรอ
ใช่ค่ะ milk chocolate แล้วก็มีขิงนิดนึง
นะสรรหาของกินยังเลยนะพวกเองเนี่ย
Like this 10 pieces. Oh, okay, this one and this one, one. Yes. Pepper, chili. 1 2 3 4 5. This one two.
อย่างที่บอกนะครับ <laughs> ข้ามถนนในเวียดนามอย่ามองรถช่างมันมันจะมายังไงก็ช่างมันให้มองถนนที่เราจะข้าม อย่าไปมองรถมองรถแล้วเดี๋ยวโดนชน ตอนนี้เรามาที่ไซง่อนเซ็นเตอร์นะครับ ตรงนี้เป็นศูนย์รวมห้างสรรพสินค้า แล้วก็ตรงนี้จะมีสถานกงสุลของไทย ก็คือท่านทูตพาณิชย์ของไทยจะอยู่ในตึกนี้นะครับ เวลาเราจะติดต่อทำมาค้าขายอะไรก็แล้วแต่จะนำเข้าส่งออกในเวียดนาม เราจะมาติดต่อที่ตึกนี้ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็เป็นใจกลางเมือง นะครับฟากนู้นด้านซ้ายมือก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของโฮจิมินห์ อนุสาวรีย์ลุงโฮนะครับ แล้วก็ ด้านนู้นเป็นตลาดเบ๋นถั่นที่เรา เดินเข้ามา ที่เราไปเดินเที่ยวสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเข้าไปทำธุระในตึก ของ สถานกงสุลไทยก่อนนะครับ ข้างในก็คงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านหลังแล้วขึ้นลิฟต์ เราก็จะเจอ สถานกงสุลไทย